น้องเป็ดอินดี้ตอนไม่เก็บของให้เป็นระเบียบ น้องเป็ดอินดี้ชอบวาดรูประบายสีมาก พอดีกับที่ดินสอสีของเก่าสั้นกุดใช้ไม่ได้แล้ว คุณแม่ก็เลยซื้อดินสอสีกล่องใหม่ให้กับน้องเป็ด น้องเป็ดเห็นแล้วก็ดีใจใหญ่เลย เพราะในกล่องมีดินสอสีตั้ง ยี่สิบสี่ สีไม่ซ้ำกัน น้องเป็ดก็เลยใช้สีใหม่นี้วาดภาพระบายสีเป็นการบ้านส่งคุณครู น้องเป็ดวาดรูปบ้าน ดอกไม้ แล้วก็พระอาทิตย์ลงไปบนกระดาษสีขาวแผ่นใหญ่ วาดเสร็จแล้วก็ต้องระบายสีด้วย น้องเป็ดจึงหยิบสีออกมาจากกล่องระบายเพิ่มความสดใสให้กับรูป พอใช้สีเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็หยิบสีอื่นมาระบายต่อ สีที่ใช้แล้วจึงถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะเกลื่อนไปหมด คุณแม่มาเห็นเข้าก็เตือนน้องเป็ดว่า
ใช้สีเสร็จแล้วก็เก็บในกล่องด้วยสิจ๊ะน้องเป็ด เดี๋ยวสีก็กลิ้งหล่นจากโต๊ะหายไปไหนก็ไม่รู้หรอก
น้องเป็ดยังใช้ไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
น้องเป็ดระบายสีอย่างแข็งขัน ไม่มีทีท่าจะเก็บดินสอสีใส่กล่องเลย เมื่อเห็นว่าน้องเป็ดได้ยินแล้ว คุณแม่ก็เดินเข้าห้องครัวไปเตรียมอาหารเย็น ส่วนน้องเป็ดก็นั่งระบายสีต่อไป
น้องเป็ด มากินข้าวได้แล้วลูก
คุณแม่ออกมาเรียกน้องเป็ดที่โต๊ะ ตอนนี้ภาพของน้องเป็ดส่วนใหญ่มีสีสันแล้ว แต่ยังเหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสี
หิวข้าวจังเลย วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างคะ
น้องเป็ดลุกขึ้นจากเก้าอี้ โดยที่ทิ้งดินสอสีไว้บนโต๊ะเกลื่อนไปหมด
ไม่ใช้สีแล้วก็เก็บเข้ากล่องสิจ๊ะ
คุณแม่เตือนอีกครั้ง แต่น้องเป็ดก็ขี้เกียจเก็บ เพราะคิดว่าจะต้องใช้อีก
น้องเป็ดยังใช้ไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวน้องเป็ดกินข้าวเสร็จแล้วจะกลับมาระบายสีต่อ
น้องเป็ดบอกคุณแม่แล้วรีบวิ่งไปล้างมือ เมื่อทานข้าวเย็นเสร็จน้องเป็ดก็ออกมาระบายสีต่อ ส่วนคุณแม่ก็ล้างจานอยู่ในครัว ภาพวาดที่น้องเป็ดระบายสีนั้นเกือบจะเสร็จแล้ว ขาดแต่พระอาทิตย์ยิ้มกว้างที่ยังไม่ได้ระบายสี
พระอาทิตย์ก็ต้องสีเหลืองสิ เอ สีเหลืองอยู่ไหนนะ
น้องเป็ดมองสีที่เกลื่อนอยู่บนโต๊ะ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ จึงทำหน้างงๆ
เอ๊ะ แปลกจังเลย ก่อนหน้านี้ยังมีอยู่เลยนี่นา
คุณแม่เดินออกมาจากห้องครัวพอดี น้องเป็ดก็เลยหันไปถาม
คุณแม่ คุณแม่เห็นดินสอสีเหลืองของน้องเป็ดไหมคะ
ไม่เห็นหรอกจ้ะ น้องเป็ดใช้อยู่คนเดียวนี่นา แม่บอกแล้วไงว่าให้เก็บในกล่องดีๆ
คุณแม่ช่วยน้องเป็ดหาหน่อยสิคะ ไม่อย่างนั้นน้องเป็ดระบายสีพระอาทิตย์ไม่ได้
น้องเป็ดขอร้องคุณแม่ คุณแม่กลัวว่าน้องเป็ดจะไม่มีงานส่งก็เลยช่วยหา หากันอยู่นานคุณแม่ก็เจอจนได้ ดินสอสีเหลืองกลิ้งไปอยู่ตรงมุมห้องนั่นเอง
คราวหลังใช้ของแล้วต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทางนะจ๊ะ
คุณแม่เตือนน้องเป็ดอีกครั้ง
ค่ะ
น้องเป็ดรับปาก แต่พอทำการบ้านเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอน ลืมเก็บสีใส่กล่องอีกแล้ว คุณแม่ต้องเป็นคนมาเก็บสีใส่กล่องให้ หลายวันถัดมา น้องเป็ดกลับจากโรงเรียนก็รีบวางกระเป๋านักเรียนแล้วหาของไปทั่ว เดินไปหาตรงนั้นทีตรงนี้ที ไม่ดูทีวีเหมือนอย่างเคย คุณแม่เห็นน้องเป็ดเดินหาอะไรไม่รู้อยู่ตั้งนาน จึงเข้าไปถามด้วยความสงสัย
น้องเป็ด หาอะไรอยู่จ๊ะ
คุณแม่จำได้ไหมคะ ว่าวันก่อนน้องเป็ดยืมหนังสือมาจากห้องสมุด หนูลืมไปเลยว่าต้องคืนพรุ่งนี้ แต่ว่านึกไม่ออกว่าเอาไปวางไว้ที่ไหนอ่ะ
น้องเป็ดหน้ายุ่ง พยายามใช้ความคิดว่าเอาหนังสือไปวางไว้ที่ไหน
น้องเป็ดไปดูในห้องแล้วหรือยังจ๊ะ
ดูแล้วค่ะ แต่หาไม่เจอ ทำยังไงดีอ่ะ ถ้าไม่เอาไปคืนตามกำหนดพรุ่งนี้ หนูต้องจ่ายค่าปรับด้วย
น้องเป็ดเริ่มร้องโวยวายอีกแล้ว คุณแม่เห็นแบบนั้นจึงเสนอว่าจะช่วยหา
ใจเย็นๆสิจ๊ะ ลองไปหาในห้องน้องเป็ดอีกทีดีกว่า เดี๋ยวแม่จะช่วยหา เผื่อว่าน้องเป็ดอาจจะมองข้ามไป
ทั้งคู่เดินเข้าไปในห้องน้องเป็ดเพื่อช่วยกันหาหนังสือ พอเปิดประตูเข้ามาเห็นสภาพห้อง คุณแม่ก็ไม่แปลกใจเลยที่น้องเป็ดหาของไม่เจอ เพราะห้องรกมาก ของเล่นและหนังสือถูกวางทิ้งไว้ตามพื้นห้องระเกะระกะไปหมด น้องเป็ดเองก็ต้องเดินหลบของเล่นที่ตัวเองวางทิ้งไว้ในห้อง แต่ก็พลาดไปเหยียบของจนร้องเสียงโอ๊ยดังลั่น
โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ
น้องเป็ดร้องโวยวาย
แม่บอกแล้วไงว่าให้เก็บของให้เป็นระเบียบจะได้หาของง่าย มาช่วยกันเก็บของก่อนดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะ
น้องเป็ดพูดเสียงอ่อยเพราะเจ็บเท้าอยู่ คุณแม่กับน้องเป็ดจึงช่วยกันเก็บของให้เป็นที่เป็นทาง น้องเป็ดเก็บของเล่นลงกล่อง ส่วนคุณแม่ก็ช่วยเก็บหนังสือที่กองกันอยู่ ขึ้นมาวางบนชั้นทีละเล่มทีละเล่ม ห้องของน้องเป็ดจึงค่อยๆดูโล่งและเรียบร้อยขึ้นมา
อุ๊ย หนังสือที่น้องเป็ดตามหาใช่เล่มนี้หรือเปล่า
คุณแม่เรียกน้องเป็ดที่เก็บของเล่นเสร็จแล้ว น้องเป็ดเดินเข้ามาดู เห็นว่าเป็นเล่มที่หาอยู่ก็ดีใจ
โอ้ ใช่จริงๆด้วยค่ะ
จะหาไม่เจอก็ไม่แปลกหรอกจ้า ก็มันโดนทับอยู่ด้านล่างสุดเลยนี่ ถ้าน้องเป็ดเก็บของเป็นระเบียบตั้งแต่แรกก็คงจะหาง่ายไปแล้วนะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องมาเสียเวลาอีกต่างหาก แม่ว่าเก็บให้ห้องโล่งๆเป็นระเบียบดีกว่านะ เวลาจะหยิบของมาใช้จะได้หาได้ง่ายๆ ดีไหมจ๊ะ
ก็จริงนะคะ อื จากนี้ไปน้องเป็ดจะพยายามเก็บของหลังใช้เสร็จทุกครั้งค่ะ
น้องเป็ดรับปากกับคุณแม่และอดเสียดายไม่ได้
ถ้าน้องเป็ดเก็บของเป็นระเบียบตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเสียเวลาหาของหรอก ป่านนี้ได้ดูทีวีไปแล้ว เฮ้ย อดดูรายการโปรดเลย แย่จัง
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าการเก็บของให้เป็นระเบียบ นอกจากจะทำให้เราหาของที่ต้องการได้โดยง่าย ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการหาของที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ยังทำให้มีพื้นที่ในบ้านเพิ่มขึ้น แถมยังทำให้บ้านดูสะอาดอีกด้วย ใครๆก็ชอบบ้านที่สวยสะอาดน่าอยู่กันทั้งนั้นนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆคงไม่อยากอยู่ในบ้านที่มีแต่ของระเกะระกะกันใช่ไหมล่ะคะ นอกจากจะไม่น่าดูแล้ว อาจจะมีสัตว์ที่ชอบความรกอย่างหนู หรือว่าแมลงสาบเข้ามาอยู่ด้วยก็เป็นได้ ถ้าห้องใครยังรกแบบน้องเป็ดอยู่ รีบเก็บห้องนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหาของไม่เจอแบบน้องเป็ดไม่รู้ด้วยนะ
น้องเป็ดอินดี้ตอนไม่ทำการบ้าน ตอนนี้โรงเรียนของน้องเป็ดอินดี้ปิดเทอมแล้ว น้องเป็ดก็เลยได้เล่นสนุกกับเพื่อนๆทุกวัน ไม่ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียน ไม่ต้องอ่านหนังสือสอบ น้องเป็ดจึงชอบช่วงเวลาปิดเทอมที่สุดเลย แต่ถึงจะเป็นปิดเทอม คุณครูก็ให้การบ้านปิดเทอมมาด้วย การบ้านนี้ต้องส่งตอนเปิดเทอม แต่น้องเป็ดก็ไม่ได้สนใจ เพราะปิดเทอมมาหลายวันแล้ว แต่น้องเป็ดยังไม่เริ่มทำการบ้านเลย ผ่านไปหลายวัน คุณแม่เห็นน้องเป็ดเอาแต่เล่น ยังไม่เห็นทำการบ้านเลย จึงถามน้องเป็ดว่า
แม่ได้ยินว่าที่โรงเรียนสั่งการบ้านปิดเทอมเยอะแยะเลยนี่จ๊ะ น้องเป็ดเริ่มทำบ้างหรือยัง
ยังเลยค่ะ แหมน้องเป็ดเพิ่งปิดเทอมมาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลย ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ ทำไมต้องรีบทำด้วย
มีเวลาเยอะๆน่ะดีแล้วจ้ะ น้องเป็ดรีบทำการบ้านให้เสร็จ พอทำเสร็จแล้วก็จะได้เที่ยวอย่างเดียวไม่ดีหรอจ๊ะ
คุณแม่พยายามชวนให้น้องเป็ดเริ่มทำการบ้าน แต่น้องเป็ดไม่สนใจเลย เอาแต่นั่งดูทีวี แล้วหัวเราะอย่างมีความสุข
ไม่ค่ะ น้องเป็ดจะเอาไว้ทำทีหลัง การบ้านแค่เนี้ยทำไม่กี่วันก็เสร็จแล้ว น้องเป็ดอยากดูทีวีมากกว่า
น้องเป็ดตอบคุณแม่แล้วก็หันกลับไปสนใจทีวีต่อ คุณแม่ถอนหายใจเบาๆ ที่เตือนไม่ได้ผล หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ คุณแม่ก็ถามน้องเป็ดเรื่องการบ้านตอนที่น้องเป็ดกำลังนั่งระบายสีสนุกอยู่
น้องเป็ดจ๊ะ เริ่มทำการบ้านได้แล้วนะ นี่ก็ผ่านปิดเทอมมาครึ่งหนึ่งแล้ว
คุณแม่มาเตือนเรื่องการบ้านอีกแล้ว ทำไมต้องเตือนบ่อยๆด้วย ปิดเทอมยังอีกตั้งหลายวันแท้ๆเลย
เป็ดคิดอย่างไม่พอใจ เพราะยังไม่อยากทำการบ้าน และอารมณ์ไม่ดี ที่ถูกคุณแม่ขัดจังหวะตอนเล่น น้องเป็ดจึงตอบไปว่า
เดี๋ยวน้องเป็ดก็ทำเองแหละค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเตือนน้องเป็ดบ่อยๆหรอก
ที่แม่เตือนเนี่ย เพราะแม่เป็นห่วงว่าน้องเป็ดจะทำการบ้านส่งไม่ทันนะจ๊ะ แต่ถ้าน้องเป็ดไม่ชอบ แม่ก็จะไม่เตือนอีกแล้ว นี่ถือว่าแม่เตือนแล้วนะ
น้องเป็ดยิ้มร่า ดีใจที่ไม่ต้องถูกเตือนให้ทำการบ้านอีก พอคุณแม่ไม่เตือนเรื่องการบ้าน และน้องเป็ดไม่สนใจที่จะทำการบ้านของน้องเป็ดจึงมีแต่หน้าว่างๆ แต่น้องเป็ดก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น แล้วก็ลืมไปเลย จนกระทั่งเหลือเวลาอีก สามสี่ วันก่อนจะเปิดเทอม น้องเป็ดกับคุณแม่ออกไปซื้อของที่ตลาดด้วยกันตอนที่น้องเป็ดกำลังรอคุณแม่ซื้อของอยู่ ก็เห็นน้ำใสเพื่อนห้องเดียวกันเดินอยู่ไม่ไกล น้องเป็ดอยากไปทักเพื่อน ก็เลยบอกคุณแม่ว่า
แม่คะ น้องเป็ดเจอเพื่อนที่ห้อง ขอน้องเป็ดไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ แต่อย่าไปนานนะ แล้วกลับมาหาแม่ที่แผงนี้นะ
พอคุณแม่อนุญาต น้องเป็ดก็รีบวิ่งไปหาเพื่อน
น้ำใส น้ำใส ไม่เจอกันนานเลยเนาะ
อ้าว น้องเป็ด บังเอิญจังเลย
เด็กทั้งสองคุยกันอย่างร่าเริง คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นาน แล้วน้ำใสก็พูดขึ้นว่า
น้ำใสต้องกลับบ้านแล้วล่ะน้องเป็ด น้ำใสยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย เหลือแค่วิชาเลขวิชาเดียวเอง แล้วน้องเป็ดล่ะ ทำเสร็จหรือยัง
น้องเป็ดได้ยินคำว่าการบ้านก็ตกใจ และคิดอย่างเป็นกังวลว่า
แย่แล้ว ลืมทำการบ้านเลย ทำตอนนี้จะทันไหมเนาะ มีตั้งหลายวิชาด้วย
ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ
น้องเป็ดไม่กล้าบอกเพื่อนว่ายังไม่ได้เริ่มทำเลยสักวิชา
เก่งจังเลย น้ำใสทำการบ้านเลขมาตั้งหลายวันแล้ว ทำไม่ได้สักทีเนี่ย ไม่อย่างนั้นก็เสร็จไปตั้งนานแล้ว
น้ำใสกับน้องเป็ดก็บอกลากัน จากนั้นน้องเป็ดก็เดินกลับมาหาแม่ที่แผงขายของ หน้าตาซีดๆจนคุณแม่เป็นห่วง
น้องเป็ด ไม่สบายหรือเปล่า หน้าซีดจังเลยลูก
น้องเป็ดไม่เป็นอะไรค่ะ เรารีบกลับบ้านกันเถอะ
พอกลับมาที่บ้าน น้องเป็ดก็รีบเข้าห้องทำการบ้านใหญ่เลย เพราะกลัวว่าไม่มีส่ง สองสามวันนั้น น้องเป็ดไม่ดูทีวีไม่ออกไปเล่นและไม่ร้องขอให้คุณแม่พาไปเที่ยวเลย เพราะกลัวทำการบ้านไม่ทัน แต่ไม่ว่าน้องเป็ดจะขยันทำการบ้านมากแค่ไหน เวลาที่มีเพียงน้อยนิดก็ไม่พอเสียแล้ว น้องเป็ดคนเดียวทำการบ้านทั้งหมดภายในสามวันไม่ทันหรอก
<laughs> พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว นี่ก็ห้าโมงแล้ว <laughs> น้องเป็ดยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย <laughs> ทำยังไงดีอะ
น้องเป็ดร้องไห้เดินไปขอให้คุณแม่ช่วย
<laughs> คุณแม่คะช่วยน้องเป็ดทำการบ้านหน่อย <laughs> น้องเป็ดทำไม่ทันแล้ว <laughs>
นี่แหละ แม่ถึงบอกให้น้องเป็ดรีบทำการบ้านตั้งแต่เริ่มปิดเทอม ตอนนี้น้องเป็ดทำไม่ทันแล้ว แม่เองก็ช่วยไม่ได้หรอกจ้ะ ถ้าแม่ช่วยน้องเป็ดทำ คุณครูก็รู้สิจ๊ะว่าน้องเป็ดไม่ได้ทำเอง ลายมือแม่กับน้องเป็ดเนี่ยไม่เหมือนกันสักหน่อย
แต่ถ้าคุณแม่ไม่ช่วย น้องเป็ดไม่มีการบ้านส่ง ต้องโดนคุณครูทำโทษแน่ๆเลย
น้องเป็ดจะได้จำให้ขึ้นใจไงจ๊ะ คราวหลังจะได้ไม่ขี้เกียจอีก
น้องเป็ดเข้าใจแล้วค่ะ คุณแม่ช่วยน้องเป็ดก่อนเถอะนะคะ นะคะ
ไม่ได้จ้ะ การบ้านของน้องเป็ด น้องเป็ดก็ต้องทำเอง ต้องรับผิดชอบเองนะจ๊ะ
ไม่ว่าน้องเป็ดจะขอร้องยังไง คุณแม่ก็ไม่ยอมช่วย น้องเป็ดจึงต้องนั่งทำการบ้านเอง แต่ก็ทำไม่เสร็จ เพราะเวลามีน้อยเกินไป แถมคืนนั้น น้องเป็ดยังฝันร้ายอีกต่างหาก เพราะคิดมากเรื่องไม่มีการบ้านส่ง เมื่อไปโรงเรียนแล้วไม่มีการบ้านส่ง น้องเป็ดก็เลยโดนคุณครูทำโทษให้ทำการบ้านเพิ่มเป็นพิเศษ ตอนพักกลางวัน น้องเป็ดก็เลยต้องนั่งทำการบ้าน ขณะที่เพื่อนๆออกไปเล่นกัน นับจากนั้นมา น้องเป็ดจึงสัญญากับตัวเองว่า ถ้ามีการบ้านจะรีบทำให้เสร็จก่อนไปเที่ยว ไปเล่น หรือทำอะไรอย่างอื่น เพราะว่าน้องเป็ดเข็ดแล้ว มีเพื่อนๆคนไหนทำแบบน้องเป็ดบ้างไหมเอ่ย มีการบ้านแต่ไม่ทำ จะออกไปเล่นก่อน หรือเก็บไว้ก่อนค่อยทำทีหลัง เพราะคิดว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่พอทำเข้าจริงๆ กลับทำไม่ทันอย่างที่คิด แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีการบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการบ้านที่เล็กน้อยแค่ไหน ก็ควรรีบทำให้เสร็จก่อน แล้วค่อยออกไปเที่ยว พอทำเสร็จแล้ว เราก็จะได้เล่นอย่างสบายใจ ไม่ต้องมากังวลเรื่องการบ้านอีก ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเหมือนน้องเป็ด ต้องมานั่งรีบเร่งทำการบ้าน แต่รีบยังไงก็ไม่เสร็จสักที นอกจากจะไม่สบายใจแล้ว ยังโดนทำโทษอีกต่างหาก
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากไปโรงเรียน น้องเป็ดอินดี้เป็นเด็กขี้เซา ตอนเช้าเวลาไปโรงเรียนจะงอแงมาก บางวันก็ไม่ยอมลุกออกจากเตียง บางวันก็แกล้งไม่สบาย ร้องโวยวายว่าไม่อยากไปโรงเรียนอยู่ทุกวัน ทำให้คุณแม่ที่มาปลุกต้องลำบากอยู่ทุกเช้า คุณแม่อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมน้องเป็ดถึงไม่อยากไปโรงเรียนขนาดนี้ จึงถามว่า
ทำไมน้องเป็ดถึงไม่อยากไปโรงเรียนจ๊ะ
เวลาไปโรงเรียน น้องเป็ดต้องเรียนทั้งวัน ต้องตื่นแต่เช้า แถมกลับมาบ้านก็ต้องทำการบ้านอีก น่าเบื่อ ไม่เห็นสนุกเลย น้องเป็ดไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไป ไม่อยากไป ไม่อยากไป
น้องเป็ดร้องงอแงเสียงดัง คุณแม่อยากให้น้องเป็ดเลิกงอแงตอนเช้า แต่ก็อยากให้น้องเป็ดเข้าใจถึงความสำคัญของการไปโรงเรียน ทำให้น้องเป็ดอยากไปโรงเรียนเองอย่างเต็มใจ คุณแม่นิ่งคิดไปพักใหญ่ก่อนจะบอกน้องเป็ดว่า
งั้นวันนี้น้องเป็ดไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้จ้ะ
จริงเหรอคะ เย้ ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว หนูจะนอนเล่น ดูการ์ตูน กินขนมทั้งวันเลย
แต่ถ้าไม่ไปโรงเรียน วันนี้น้องเป็ดต้องทำตามที่แม่บอกทุกอย่างนะ ตกลงไหม
ได้ค่ะ น้องเป็ดตกลง
น้องเป็ดตอบไปโดยไม่คิด เพราะดีใจที่วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
งั้นน้องเป็ดก็ไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าวนะจ๊ะ แล้วแม่จะพาไปข้างนอก ถ้าน้องเป็ดไม่เรียน น้องเป็ดก็ต้องทำอย่างอื่นแทน
น้องเป็ดตอบตกลงแล้วทำตามที่คุณแม่สั่งอย่างกระฉับกระเฉง ส่วนคุณแม่เองก็โทรศัพท์ไปลาหยุดให้น้องเป็ดหนึ่งวัน ตอนสายในเวลาเดียวกับที่โรงเรียนเริ่มเรียน คุณแม่ก็พาน้องเป็ดที่แต่งตัวเรียบร้อย สวมหมวกแล้ว ออกไปข้างนอก แม้จะเดินอยู่ในร่ม น้องเป็ดก็ยังร้อนจนเหงื่อไหล แล้วคุณแม่ก็หันมาพูดกับน้องเป็ดว่า
เพราะวันนี้น้องเป็ดไม่ไปโรงเรียน ก็ต้องทำงานแทน วันนี้น้องเป็ดต้องเก็บขยะ เอาขยะไปขาย น้องเป็ดต้องเก็บขยะแทนเวลาเรียน หมดเวลาเรียนเมื่อไหร่ เราจะเอาขยะไปขายกันนะ
เอ๊ะ แดดแรงออกอย่างนี้ ทำไมต้องออกไปข้างนอกด้วย น้องเป็ดอยากนอนตากแอร์ อ่านการ์ตูน แล้วก็ดูทีวีมากกว่า
ไม่ได้จ้ะ น้องเป็ดสัญญากับแม่แล้วนะ ว่าถ้าวันนี้ไม่ไปโรงเรียน น้องเป็ดต้องทำตามที่แม่สั่งทุกอย่าง
น้องเป็ดร้องโวยวาย ดื้อดึงเหมือนเคย แต่คราวนี้คุณแม่ไม่ยอมง่ายๆ น้องเป็ดจึงเดินหน้ามุ่ยไปเก็บขยะที่ขายได้ ใส่ลงไปในถุงขยะใบใหญ่ที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ น้องเป็ดเก็บขวดน้ำ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว ตามทางไปเรื่อย อากาศก็ร้อน แถมยังต้องมาลากขยะที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้น้องเป็ดเหงื่อท่วมตัว หันไปทำหน้าจะร้องไห้ใส่คุณแม่ แต่คุณแม่ทำใจแข็ง เพียงเดินตามน้องเป็ดไปเรื่อยๆ น้องเป็ดก็เลยต้องเก็บขยะต่อไป จนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียนตามปกติ คุณแม่บอกให้น้องเป็ดหยุดได้ น้องเป็ดแทบจะร้องไห้โฮด้วยความดีใจ
เอาล่ะ เรามาเอาขยะไปขายกัน ดูสิว่าจะได้เท่าไหร่
คุณแม่พาน้องเป็ดไปหาคนรับซื้อขยะ ขยะที่น้องเป็ดเก็บมาขายนั้นได้เงินทั้งหมดห้าบาท น้องเป็ดเก็บเงินที่ได้ใส่ลงในกระเป๋าแล้วบอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คะ เรานั่งรถเมล์กลับบ้านกันเถอะค่ะ น้องเป็ดเหนื่อยแล้ว
ได้จ้ะ แล้วเงินห้าบาทขึ้นรถเมล์ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ เราก็เดินกลับบ้านกันนะจ๊ะ
น้องเป็ดเดินไปได้อีกสักพักก็รู้สึกหิวน้ำ จึงบอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คะ น้องเป็ดอยากกินน้ำอัดลม
เงินน้องเป็ดมีพอไหมล่ะจ๊ะ ถ้าไม่พอก็ซื้อไม่ได้นะ
ทุกครั้งที่น้องเป็ดขอซื้ออะไรสักอย่าง คุณแม่ก็จะตอบแบบนี้ น้องเป็ดรู้สึกว่าเงินช่างหายากเสียจริง คุณแม่เห็นน้องเป็ดเดินอย่างหมดแรงก็ถามว่า
เงินห้าบาทของน้องเป็ดซื้ออะไรได้บ้างไหมจ๊ะ
ไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้ ซื้อน้ำก็ไม่ได้ ซื้อขนมก็ไม่ได้ น้องเป็ดเดินเก็บขยะทั้งวัน เหม็นก็เหม็น ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย ไม่ได้อะไรเลย
น้องเป็ดทำท่าจะร้องไห้ คุณแม่เห็นแล้วสงสาร จึงปลอบใจ แล้วอธิบายว่า
น้องเป็ดเห็นไหม ว่าการหาเงินมันลำบากแค่ไหน ผู้ใหญ่มีหน้าที่ทำงานหาเงิน ส่วนน้องเป็ดเป็นเด็กยังทำงานไม่ได้ ก็มีหน้าที่เรียนหนังสือ ผู้ใหญ่ต้องไปทำงานลำบากแล้วก็เหนื่อยมาก แต่น้องเป็ดได้ไปโรงเรียน ได้นั่งเรียนสบายๆ ได้กินข้าว ได้กินขนม ได้เล่น ได้คุยกับเพื่อนๆ น้องเป็ดไม่คิดว่าไปโรงเรียนสบายกว่าเหรอจ๊ะ
ก็จริงเนาะ เราได้ไปโรงเรียน ได้เรียนหนังสือในห้อง ไม่ต้องออกไปตากแดด ไม่ร้อน ไม่เหนื่อย อยากกินอะไรก็มีเงินซื้อ สบายกว่าตั้งเยอะ แล้วทำไมเราถึงไม่ไปเรียนหนังสือล่ะ
ตอนนี้น้องเป็ดมีหน้าที่ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน ทำการบ้าน ศึกษาหาความรู้ไว้เยอะๆ พอโตเป็นผู้ใหญ่ น้องเป็ดก็จะได้ไม่ต้องลำบากไงล่ะจ๊ะ
น้องเป็ดพยักหน้ารับคำ เพราะได้รู้แล้วว่าการไปโรงเรียนไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรเลย การทำงานสิที่เหนื่อยกว่า หากน้องเป็ดไม่ตั้งใจเรียนในตอนนี้ ก็จะลำบากในวันข้างหน้า นับจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงเวลาไปโรงเรียน น้องเป็ดก็จะตื่นแต่เช้า ไม่งอแง ไม่อิดออดอีกต่อไป และไม่เคยมีคำบ่นว่าไม่อยากไปโรงเรียนจากปากของน้องเป็ดอีกเลย มีเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบไปโรงเรียนไหมเอ่ย ถ้าไม่ชอบไปโรงเรียนเพราะเหตุผลเดียวกันกับน้องเป็ดล่ะก็ต้องคิดใหม่นะคะ การไปโรงเรียนไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรือลำบากเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นและได้ทำอย่างที่น้องเป็ดทำ เก็บขยะทั้งวัน ก็จะรู้ว่าคนเราทุกคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเอง ผู้ใหญ่โตแล้วต้องทำงานหาเงิน ส่วนเด็กก็ต้องไปโรงเรียน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตัวดีๆ เป็นเด็กดี ถ้าหนูหนูไม่ไปโรงเรียน ไม่ตั้งใจเรียนวันนี้ วันข้างหน้าหนูหนูอาจลำบาก ต้องทำงานหนักกว่าน้องเป็ดวันนี้ก็เป็นได้